โอเคนะครับ อันนี้ผมถ่ายมาเป็นคลิปที่ มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ หลังจากผมกลับมาจากที่ไปเรียนนะครับ โอเค ปรากฏว่า อยู่ดีปรากฏปลากัดหม้อที่มันควรอยู่ตู้นี้มันหายไปแล้วไปอยู่ตู้นี้ แล้วปลากัดปลาตู้นี้ดันหาย แล้วทีนี้ผมก็เจอมันกระโดดลงไปอยู่ ข้างล่างนี้นะครับ นี่ข้างล่างนี้ ซึ่ง มันก็เกือบตายเหมือนกัน แต่ที่น่าสงสัยกว่านั้น ไอ้นี่มาอยู่นี่ได้ไง และไอ้นู่นกระโดดเป็นนู้นได้ไง ซึ่งพอผมค้นหาไปค้นหามา ทุกคนดูนี่ครับ ดูที่ตัวน้องปลากัดป่าสิ บางคนอาจจะเห็นแล้วนะครับ เครื่องหาง ดูสิครับ แล้วก็เกล็ดทันตัว ถูกกัดเล่นะครับ คาดว่าน้องคงจะถูกกัดจน น้องกระโดดหนีออกจากไอ้ตู้นี้นะครับ แต่ที่ผมสงสัยคือ ไอ้หม้อนี่มันจะกระโดดเข้าไปตรงนี้ได้ไง เพราะว่า มันก็ไม่น่าที่จะกระโดดเข้าไปได้นะครับ เพราะผมปิดไว้แล้ว ปิดกั้นกลางไว้แล้ว มันก็ไม่น่าจะไปพองกันได้จนถึงขั้นไปกระโดดนะครับ แต่ว่า ไอ้ ไอ้นี่มันกลับกระโดดเข้าไป คิดว่านะครับ น่าจะกระโดดเข้าไป แค่คิดว่านะครับ อ่า แต่ทีนี้ไอ้นี่มันก็กระโดดออกมาฟึบแล้วไปอยู่ ตรงท้ายตรงนี้ครับ ด้วยทับประกาศสีดำนะครับ เจออีกทีก็เกือบตายเหมือนกันนะครับ อืม ใครพอจะ ทราบวิธีบำรุงปลาบ้างครับ อืม แต่ผมไม่รู้นะครับว่าเอาไปพองอีกมันจะพองเปล่า ต้องลองดูครับ ไอตัวนี้แสบมากนะครับ ต้องปิดให้ดีนะครับ อืมพอดีก้มนิดหน่อย โอเคครับอย่างนี้ ลองดูครับ ปลาป่านะครับ บาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมควรเอาลองไปเลี้ยงตู้ไม้น้ำผมดีครับ ตู้ไม้น้ำผมทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ อ่า แต่ยังไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวรอตัดอีกหน่อยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเรียวๆเลยนะครับ อ่า จะรีบลงนะครับ โอเค ดูท่าน้องจะดีขึ้นแล้วล่ะครับ ทีแรกเกือบตายเหมือนกัน ต้องรอดูนะครับ น้องจะพองไหม ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะครับ น้องเป็นปลาป่าตอนออกนะครับ ดูดิครับ กัดสลินะครับ แต่เครื่องน้องพวกนี้ก็น่าจะหายนะครับ แต่ว่า เกล็ดน้องก็ไม่รู้นะครับว่าน้องยังสามารถสู้ต่อได้ไหมครับ แต่เกล็ดน้องเนี่ยครับเละเลยนะครับ ถูกยำสลีนะครับ ดูนี่ครับ อันนี้เป็นปลาใหม่ครับ อันนี้ปลาเก่า หางมันโดนยากัดนะครับ และนี่คือตัวที่มันไปกัดน้องนะครับ อ่ะผมปิดอย่างนี้น่าจะสวยกว่าดูอ่าพวกนี้เป็นมาลีครับ น้องตู้ไม่ไหวก็ไม่แปลกนะครับ นี่ครับ หม้อผมเป็นหม้อมาลีหมดเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ น้องดูท่าจะไม่พอในวันนี้ครับงั้นผมขอย้ายน้องนะครับ โอเค ครับ ผมได้ทำการย้ายน้องไปอยู่ในตู้นี้ครับ ตู้นี้เป็นตู้ที่ระบบน้ำผมดีที่สุดนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เป็นตู้ที่ใสที่สุดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพยายามหาให้นะครับ น้องอยู่ไหนงั้นเดี๋ยวผมขอมองหาแป๊บนึง สักครู่นะครับ สักครู่ นะฮะอืมอยู่ไหนวะเจอแล้วครับเจอแล้วอยู่อยู่แถวมุมนู้นของตู้นะครับนะครับ เห็นไหมครับนั่นแหละครับปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้นไปนะครับ หวังว่าคงไม่โดนปลากัดตัวนี้กวนนะครับ อ่ะงั้นผมขอจบคลิปแล้วกันนะครับขอตัดไปอย่างนี้เลยแล้วกันครับขี้เกียจจะต่อนะครับ ตอนนี้กำลังที่จะเริ่มทำการส่งตัวปลากัดหม้อนิดหน่อยนะครับ โอเคงั้นขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ